สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมอโซไปหกสิบแปดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Cat นะครับ ทำโดยเฟียซ่า เกม Cat นะคะมันเป็นเกมเกี่ยวกับเกมฆ่ากันเองนะครับ แล้วก็เหมือนเมอร์เป็นเกม Murder Sheriff แล้วก็ Innocent ด้วยนะครับ เหมือนมันจะเหมือน Murder Mystery ทู เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ตอนนี้มีคนเล่น หนึ่งหมื่น คน โอ้ my god ถือว่าเยอะที่สุดเท่าที่เคยมีมา มีคนชอบ สาม ล้าน วิสิกเก้าร้อยสิบห้าล้าน โอ้แม่เจ้า อัปเดตล่าสุด สิบสอง ตุลา โอ้ no dude ได้เบสด้วย เบสมีแค่เบสเดียว ได้เบสแล้วรวม เจ็ดหมื่น คน โอ้โห ทำไมผมไม่ได้ เออลืมไปว่าผมมีแค่นี่อยู่ Meet and Admin Meet and Admin เป็นเกี่ยวกับ Admin Knife นะคะ ที่สามารถคลิกเมาส์แบบนี้นะคะ คลิกโดยไม่จำกัดนะคะ คลิกโดยไม่จำกัดเนี่ย เนี่ย เนี่ย คลิกโดยไม่จำกัดนะคะ โอเค งั้นเราเข้าไปเล่นกันเลย เอ้ยเลยลืม store store นี่มีตั้งแปดเก้าอันนะครับ เนี่ย ไอที่แพงสุดคือ เก้าพัน Robux เป็นมีดแบบสแปม มีมีดชาร์จ มีด Q Effect มีด shotgun มีดอิลูมินาติโอ้โห วี ไอ พี มีวิทยุนะครับ วิทยุอยู่ดีผม equip เฉยเลย มันราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ Robux มี เอ็ม วี พี มีเทสลา มีดคือปลาแบบเป็นเอฟเฟกต์เทสลานะครับ โอเค งั้นเราเข้าไปเล่นกันเลย ว้าว เนี่ย เราก็กด skip เลย ซึ่งล่าสุดนะคะ ซึ่งผมเล่นมาล่าสุดคือ kill ไปได้ ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ คน เลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ส่วนสตินะคะ ก็เป็นการฆ่าคนแบบจำนวนนะคะ ตอนนี้ผมมีเงิน หนึ่งพันสี่สิบสี่ ซึ่งลงมาจาก สามพัน นะคะ เพราะว่าผมซื้อ key skin ผมซื้อไอ้นี่ครับ ปืน ปืนทองก็คือไอ้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยว นี่ซื้อปืนล่าสุดก็คือโกปืนสีทองแล้วก็ปืนแบบกระจกขยายนะครับ เนี่ยกระจกขยายที่ผม equip ส่วนที่ผมยังไม่ได้อีกอันนึงก็คือเดดบีนะคะ ราคาตั้ง หกพัน ผมขี้เกียจซื้อ แล้วผมมีอะไรอึเดี๋ยวบอกนะว่าเริ่มเกมแล้ว นี่ มีอีกสองอันที่ผมไม่ได้ซื้อนั่นก็คือ Key of Night แล้วก็ Band Hammer ซึ่งตอนนี้ผมกำลังใช้ Golden Wrench อยู่เป็น Wrench ทอง ตอนนี้เข้าเกมเนี่ย โอ้โห โอเค เจอกันสักหน่อย โอ้ ดูด มันก็มีกำลังแหลกนิดนึงเนอะผมจะบอกว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนชุดแล้วนะครับ ผมเปลี่ยนชุดเป็นคนที่ อ้วนแล้วก็ขาเตี้ยนะครับ โอ้ มาเลย สิบสี่ วาย มาเลยนี่ตัวทองแข็งเป้ง แข็งเป้ง แข็งเป้งเลย ว้าว dude แข็งเป้งเลย แข็งเป้ง โอ้ ว้าว แข็งเป้งเลย เออปาไปอีกซ้ำ <laughs> ปาไปอีกซ้ำ เออ ดังเป้ง ดังเป้ง ดังเป้งที่หัว เอาหัวอีก โอ้โห ไอคนที่อยู่ข้างในเริ่มกลัวแล้ว โอเค เราปีนบันได ตอนนี้ผมครองแชมป์สุด เอ้ย มันยิง เอ้า โอ้โห นั่นไง จบ ผมยังไม่ บางวันผมยังไม่ได้จับปืนเลย ยังไม่ได้จับมีดเลยด้วย มันก็ไอ้นี่ มันก็ยิงผมแล้ว โอ้โห นี่โคตรเท่ โอ้โห โคตรเท่ มีอีกไหม มีอีกไหม ออกมาดิ เก๋าอ่ะ โคตรเก๋าอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห นั่นไง จบ อันนี้เป็นมีดเคมีนะคะ มีดสารเคมีนะคะ พอโดนปุ๊บตัวก็จะกลายเป็นสีเขียว เหมือนเกมมันจะแหลกๆนี่เลยนะคะ เพราะว่าบางเซิร์ฟมันจะแหลก ยิงเลย ป่าเลย เออ เออ ดีมาก เออ เอ้ย เฮ้ย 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 เหมือนป่าโดน เดี๋ยว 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 เออ มา ลองใช้ปืนนี่ ปืน ปืนเป็นแบบมีกระจกขยาย กระจกส่องว่ามีคนไหม โอ้โห ถือว่าเป็นปืนที่คนส่วนใหญ่จะชอบใช้กันนะครับ แล้วก็ปืน Hitman X เดี๋ยวผมค่อยมาแต่ง โอ้โห มันขึ้นบันไดมาพอดีเลย มันขึ้นบันได โอ้โห มาพอดีเลย เฮ้ย เฮ้ย มันจะขึ้นมาไหม จะขึ้นมาไหม เฮ้ย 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 กะ เอ้ย ตายก่อน ถูก ว้าว มา เอ้ย เดี๋ยว ยิงโดนไหม อ้าว ไม่โดน อ๋อ โอเค โดน แสดงว่าเซิร์ฟมันมัน lag เออ อ่า อ่า เอาเซิร์ฟ lag โคตร เซิร์ฟ lag โคตร เซิร์ฟ lag โคตร ยิงไม่โดนอีก อะไรวะ เออ เอ้ย เดี๋ยว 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 <laughs> เป็นมีดแบบอิลูมินาติ เดี๋ยว มีดอิลูมินาติ มันเป็นแบบพอโดนปุ๊บ มันก็จะนั่งให้เลย เหมือนอิลูมินาติสามเหลี่ยม <laughs> นั่งกันทุกคนเลย เนี่ย คนที่ได้สติเยอะมันก็จะขึ้นว่าคนใครได้เท่าไหร่ ใครได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งผมได้มาแค่แบบแค่ได้แค่ไม่กี่ เดี๋ยว เกาเหรอ เออ เกาเหรอ เกาเหรอ เออ เก๋าเหรอ เอ้ย เฮ้ย เซิร์ฟมัน lag ระวัง ต้องระวัง ถ้าใครเจอเซิร์ฟ lag ต้องระวังนะคะ ต้องระวังอย่างถึงขีดสุด โอเค มาถึงเวลาอันสมควรแล้วที่ผมจะต้องแนะนำมีดแล้วก็แนะนำปืนปล่อยให้มันฆ่าผมไป เนี่ยดูดิ item ผมโคตรเยอะ โอ้โห backpack ผมเยอะมาก นี่นะคะ ผมซื้อมีดไปเยอะนะครับ เนี่ยผมงงมาก ทำไมเออเลือดนั้นมาอยู่ราคาสี่แสนแล้วมันเลื่อนได้ยังไง ไอ้พวกนี้คือต้องซื้อ game pass หมดเลยนะคะ เกม วี ไอ พี เกมชาร์จ เกมอะไรนี้นะครับ Chaos เป็นเกมเป็นมีดเกี่ยวเป็นมีดแบบมีดที่ตายด้วยอะไรก็ได้นะครับ ตายด้วยอะไรก็ได้แบบ สมมติว่าตายด้วยไฟ นี่มีด <laughs> โอ้โหยี่สิบห้า Robux มีดหนึ่งพันองศาเซลเซียส นี่อะไร Ban Hammer นี่มีด Real Knife เนี่ยที่ผมไม่ได้ซื้อเนี่ย ก็คือไอเนี่ยเป็นมีดเป็นมีดทองเหมือนเป็นเป็นทองเหมือนไอ้นี่เหมือนกันนะคะ แต่แค่แค่เป็นมีดเฉยๆ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ที่ติดอยู่กับมีดนะครับ เมื่อเมื่อล่าสุดผมใช้ electric นะคะแล้วตอนนี้ผมกลับมาใช้ rainbow แล้ว เนี่ย โอ้เอฟเฟกต์เนี่ย power power ในการปามีดนะครับสองร้อย Robux เป็นเกี่ยวกับมีด teleport นะคะ มีดไปโผล่สถานที่ใดก็ได้นะคะ นี่มีด shotgun สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux โอ้โห ผมซื้อไม่ได้นะคะ เพราะผมไม่มี Robux เดี๋ยวนะ อันนี้ปาด้วยเทสลาหกร้อย Robux แพงสุด มีดสแปมเก้าพัน Robux นี่อันนี้หนึ่งหมื่นห้าพัน gem นะครับ ผมมีแค่หนึ่งพัน gem เอง อันนี้ Hyper Beam แบบราคาสูงสุด อันนี้ผมใช้ no scope อยู่นะครับ ไอที่ผมไม่ได้ซื้อมีสองอันนะครับ คือ shotgun revolver แปดพันห้าร้อย gem แล้วก็อันนี้กี่บาทไม่รู้ เป็นปืนสองตัวคู่กันนะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ ใครรู้วิธีเกี่ยวกับวิธีการเล่น kat หรือวิธีการจับปืน การยิงปืนการซื้อ Robux หรือทำอะไรแล้วแต่นะคะ ที่เกี่ยวกับเกมนี้ ก็บอกมาได้นะคะ พิมพ์ในคอมเมนต์ได้นะครับ โอเค ไว้แค่นี้ <laughs> โอเค ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ